สวัสดีเหล่าท่านทั้งหลายนะครับ โอเคก็ผม Ichibana Ohm เนาะ วันนี้มาเล่น Neptunia Shooter เอาจริงๆเกม Neptunia Shooter นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก มันก็คือเกม Neptune บินอวกาศยิงปิ้ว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  โอเค ก็ เป็นหนึ่งในเกมแนว จะนับว่าเป็น Bullet Hell ก็ใช่แหละมันก็ Bullet Hell แหละโอเค ถ้าไม่ให้เสียเวลาก็มาเล่นกันเลยแล้วกัน สวัสดีครับ ปั๊มคาเฟ่ใช่ไหม สวัสดี เอ๊ะหรือว่า อันนี้ป้าป่ะน่าจะ โอเคยินดีต้อนรับครับผม มีคาเฟ่ รู้สึกนะ มันต้องพาเฟ่มิวไม่ใช่เหรอผมแป๊บหนึ่งนะ <laughs> กำลังสับสน โอ <laughs> เคเอาเป็นว่าสวัสดีครับป้าโอเค เพื่อเสียเวลาก็มา Neptunia Shooter ก็ เกมของซีรีส์ Neptune เนาะแต่เป็นPixel Bullet Hell เอาละมาลุยกันเลย ตัวเกมไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าผมลืมวิธีเล่นแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ ตัวเดี๋ยวนะ ตัวยิงป่ะอันนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตา นี่คือปุ่มอะไรวะ <laughs> มันคือปุ่มอะไรอ่ะ จากเหมือนกันแล้วกัน ปุ่ม B อ่ะไม่ใช่สัญลักษณ์ B มันคือตัวนั้น ลองกดดูเดี๋ยวผม ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคมา Neptunia Shooter เกมแรกมาเลย โอ้โหเพลง อ๋อโอเค เกมคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบ ไอตัวเกมแบบเนี้ยราคาประมาณ100ถ้าลดราคาเหลือประมาณ30 บาทถ้าผมจะไม่ผิดนะ สนุกอยู่นะ โอ้ยจุ้ย แล้วก็ปัญหาเดิม แอะ โอเค แป๊บหนึ่ง <laughs> โห <laughs> New high score อ๋อ ตัวนี้คือตัว R เฮ้ย อ๋อ ตัว Q นี่ตัว Q เหรอ โอ้โห ปวดหัวเลย นะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ตัว M ปุ๊บ โอเค มัน โอเค เดี๋ยวนะ เอาใหม่ <laughs> กำลัง รู้สึกว่ากำลังเมาๆได้ที่นะสวัสดีครับคุณปูนยินดีต้อนรับสู่ live stream ครับผม เอาล่ะ เอาใหม่ แป๊บหนึ่งนะ ตามไม่ทันกับเกม อ๋อ โอเค ปุ่ม Q แต่เห็นอย่างนี้นี่ก็ มันก็ไม่ใช่เกมที่ทำง่ายนะอ่ะมาทักทายไปเลยแล้วบ๊ายบายอ๋อโอเค เจอกันครับผม ก็อย่างนี้ก็เป็น ถ้าจะไม่ผิด เกมแนวๆนี้ก็ มันยากตรงที่ตัว pattern ของ monster เนี่ยแหละครับผม ไอตัวที่ศัตรูที่ออกมาเนี่ย ที่เหลือก็ แล้วแต่ระบบของเกมเนาะ โอ้ ชูอุ้ย เกือบไปละ ลองบอสสินะแบบนี้ <laughs> โอ้จุ้ย โอ้โห ไม่ไหวเว้ย ออกมาถึงบอสเลยนี่หว่า ตอนนี้เลือดเหลือหนึ่ง จะรอดไหมวะ โอเคได้อยู่ ก็ทุกครั้งที่ชนะ มันจะได้ตัวละครใหม่มา อย่างเช่นตรงนี้ก็จะได้คอมป้ามาเล่นเนาะ โอ้โห พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย เก็บยา โอ้ยจุกหู เมื่อไหร่เขาจะปลดเกาะเนาะ รู้สึกยาก เอา หรือว่าเกาะมันไม่ โอเคได้แล้ว แล้วก็จะมีปุ่มเก็บตัวละครเปลี่ยนตัวละคร ซึ่งเป็นตัว Z เนี่ยเจอแล้ว ตัวละครแต่ละตัวของเกมนี้มันจะโจมตีไม่เหมือนกัน ผม ถ้าที่ผมลองไปเล่นนอกรอบล่าสุดนะ <laughs> ผมยังได้ไม่กี่ตัวเองเลย อุ้ย ไม่รอดเฮือ <laughs> ไม่รอด <laughs> โอเค เกมนี้ดูท่าจะเล่นยากกว่าที่คิดนะ <laughs> ไม่เป็นไร ลุยได้อยู่ วันนี้มาดูกันครับผมว่าผมจะเล่นได้ถึงด่านที่เท่าไหร่ ล่าสุดก็ถึง stage 2เนาะ วันๆชอบท้าทายอะไรตัวเองแบบนี้บ่อยก็ ไม่ค่อยดีเลยนะ <laughs> สุขภาพจิตเตรียมมาไม่พร้อมทุกที ว่าแต่ที่นางยิงไปนี่มันคือไอตัวไอนี่ปะไอตัวปุ่ม <laughs> ปุ่มกดมูฟปุ่ม control อุ้ย เจ้า เกมนี้มันเล่นจบได้จริงเหรอ โอ้จุ้ย ผมกดค้างเอาก็ได้นี่เนาะโอ้จุ้ย โอ้ได้ไลฟ์คืน โอเคมา ไปด้วยความเร็วสูง ฮู้ โอ้เจ้ยเอื้อ หลบไม่ถูกเลยเมื่อกี้ โหโหโหเยอะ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 เออ <laughs> แล้วเกมนี้มันไม่เห็น hitbox ด้วยนะ อย่างน้อยก็หลบได้แล้ว อะ <laughs> อะไรน่ะทำไมมันยิงไม่ตาย โอ้รอบนี้เป็นIF เนาะ โอเค อุ้ย แอะ หลบยังไงอ่ะมันมาอย่างนั้นอ่ะ <laughs> จะจบไหมเดี๋ยววันเนี้ย ไม่ดิไลฟ์อะจบแน่แต่เกมมันไม่จบ เอาเป็นว่าก็เอามาเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นเกมยังไง อู้ยเฉียด โห แล้วก็ จากที่ดู pattern นี่ก็ตัว IF เนี่ย จะมีการโจมตีทั้งสองด้านเนาะเป็นด้านขวาก็คือโจมตีแบบ ยิงตัวกลมๆก่อนเนาะ อะไรสักอย่างอะเยลลี่มั้ง <laughs> ดูไม่ออก ส่วนหันไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นยิงอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้มาแล้ว โอ้มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เปิดแล้วเนี่ย โอเคแต่ไลฟ์เพิ่ม อุ้ยโอ้โหหลบไม่ถูกไงเมื่อกี้ สวัสดีครับคุณโซที่เราสู่ live stream ครับผม เย่ ผ่านด่านหนึ่งด้วยความเร็วสูงเหมือนเดิม เอาจริงๆบางทีผมก็เอียนกับเกมแนว Bullet Hell ในบางทีเนาะแต่ก็ <laughs> วันๆหนึ่งของผมก็ เล่นเกมแนวนี้ แทบทุกครั้งจริงๆนะโอ้ยอ้ว เฉียดไปแล้ว เกมเนปจูนมีแนวนี้เพิ่งรู้เลยใช่ไหมครับแน่นอนครับผมมีแนวนี้ครับผมสนุกด้วย ก็จริงๆมันจะมีภาคใหม่ที่เพิ่งออกมาที่เป็นแนว Bullet Hell เหมือนกันแต่ว่า จะเป็น3มิติเนาะเดี๋ยว ถ้ามันเอามาเล่นได้ผมก็อยากจะมาเล่นอยู่หรอก โอ้ตายแล้วจะตายแล้วเอือ ไลน์นี้น่าจะปิดไวนะ <laughs> ก็ สำหรับไอ้ภาคที่เป็น Bullet Hell 3มิตินี่ผมลืมชื่อแล้วเดี๋ยว เอาเป็นว่าลองไปหาดูเนาะ อันนี้มันเป็นภาค พิกเซลNeptune Shooter โอ้ มาอีกรอบนึงแล้วกัน ดูทรงวันนี้ได้ปิดไลฟ์ไว <laughs> อู้ เอื้อ เขาหลบกันยังไงวะ <laughs> เป็นคำถามที่ผมอยากรู้มากเลยว่าเขาหลบกันได้ไง แต่ไม่เป็นไรด่านแรกก็แป๊บเดียวผ่านแล้วดูทรงแล้ว โอเค ผ่านด่านแรกด้วยความไวสูงเหมือนเดิม โอ้ย เราจะได้เห็นตัวละครตัวที่3ไหมเนี่ย <laughs> แค่เล่นแค่นี้นี่มันยังไม่ผ่านเลย อุ้ยเฉียด How to เฉียด <laughs> โอ้โห ก็ยังง่ายกว่าหลายๆเกมที่มันกระสุนไวๆนะถ้าถามผมอะ ไอตัวนี้มันน่าจะยิงไม่ได้ใช่ไหมมันเอามาเป็นมีมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรแต่ก็ปล่อยมันไป โอ้โห เดินเข้ากระสุน เฮ้ย โอเคอันนี้ ไม่น่าจะยิง โอ้ย อีก2ชีวิตต้องเล่นระวังหน่อยแล้ว ไม่ตั้งใจเดินไปชนนะ ขอละขอแค่ผ่านด่านนี้ในวันนี้ โอ้ผ่านแล้ว IF โอเค อุ้ยจุ้ย คุมยากอะเนี่ย <laughs> แอะ <laughs> โอเค ไลฟ์นี่น่าจะเป็นไลฟ์ที่สั้นมากนะ <laughs> ก็สำหรับเกม Neptunia Shooter มัน มีประมาณนี้ มันมีหลายด่านมาก เอาเป็นว่า ถ้าอยากเห็นให้ผมเล่นจบก็ผมขออนุญาตอัดเป็นวิดีโอแล้วกัน ซึ่งไม่รู้ไม่มีวันจบแน่ๆ <laughs> โอเค ดูท่าวันนี้ ก่อนจบไลฟ์เอาให้แสนดีพวกวะ เกมดูโหดจริงๆมาทั้งหน้าหลังเลยครับ ใช่ คือมัน ที่สาเหตุที่มันจะมีการโจมตีที่ต่างกันก็เพราะแบบนี้แหละ แต่ที่ผมไปลองดูวิดีโอการเล่น ของคนเล่นจบมานะ คือแบบ มันมี การโจมตีทั้ง ซ้ายขวาบนล่างครบ แล้วแบบแล้วมีการโจมตีแบบพิเศษที่แปลกประหลาดอีก หรือบางตัวก็ไม่ใช่การโจมตีจะเป็นแบบ skill พิเศษอย่างนี้ผมแบบ เอาเป็นว่า <laughs> ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะพอเพียงวันนี้ดีกว่า โอเค อ่ะ อีกรอบดีกว่า มา ขอสกอร์100,000จะได้ไหมมาลองดูกันดีกว่า เมื่อกี้ผมมี trick ที่ผมอยากลองอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอก่อน trick ที่ลองในด่านแรก มันน่าจะได้อยู่นะ เพราะผมเห็นมันมี time delay อยู่ ก็ ด่านแรกมันจะเป็นคอมป้าใช่ไหมน้องคอมป้าที่ปายา แต่ว่าเหมือนผมเห็น trick อันนึงที่น่าจะทำได้อยู่ ตอนนี้ผมจะ Big Brain สักนิดนึง โอ้หลบไม่พ้นวะ โอเคชีวิตมันจะไม่เหลือละ โอ้ย จะได้ทำทริคนี้ไหมเนี่ย ได้ นี่ครับทริคที่ผมว่า <laughs> เอ้ย ไม่ได้อ่ะ มันต้องห้ามไปขวา โอเค เอา <laughs> แค่นี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณเหล่าท่านทั้งหลายที่มารับชม <laughs> สำหรับวันนี้ ขอลาแบบไวๆแล้วกัน สวัสดีครับ